สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกับป้าหน่อยอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนชงนะ เมนูก็คือลาเต้เย็นค่ะ ป้าใช้เป็นตัวเนสกาแฟบาริสต้านะคะ ที่ร้านก็ป้าก็ใช้ตัวนี้ประจำนะ ตัวนี้จะออกไม่เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ได้ได้รสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าจะชงเป็นขนาด ยี่สิบ ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ซึ่งราคาขายก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาทก็ได้นะคะ ซึ่งต้นทุนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ บาทนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ใช้ผงกาแฟค่ะที่ สอง ช้อนชาพูนๆค่ะ ตามด้วยครีมเทียมค่ะ ใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พอดีก็ได้นะคะ ไม่ต้องพูนนะ เพราะเราจะมีส่วนผสมของนมเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะได้ความมันของนมด้วยค่ะ ต่อมาเป็นน้ำตาลทรายค่ะ ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อนๆก็ลดความหวาน เพิ่มความหวานได้จากน้ำตาลเลยนะคะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร เพื่อนๆก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ตัวน้ำตาลครีมแล้วก็ตัวกาแฟนะ วันนี้จะมีส่วนผสมของนมจืดด้วยนะคะเพื่อนๆ ป้าใช้ของเมจินะ ส่วนใหญ่ร้านกาแฟก็ใช้ตัวนี้กันนะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ขอให้เป็นรสจืดนะ ใส่นมสดค่ะที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เพื่อนๆก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ หรือจะใช้ที่ตีฟองนมนะ เอามาตีเพื่อความรวดเร็วแถมยังได้ความกลมกล่อมด้วยค่ะ จากนั้นเราเตรียมน้ำแข็งค่ะ ที่พูนแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ เทลาเต้เย็นของเราไปเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ แก้วนี้ก็จะได้ความกลมกล่อมแล้วก็ได้ความเป็นนมนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ